สวัสดีครับพบกับช่องบัวบุญฟาร์มอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเจ้าเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับผม เป็นอีกหนึ่งไม้ที่น่าสะสมนะครับ ในราคาช่วงนี้ก็ราคายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับก็ ราคาจับต้องได้เทียบเทียบกับเมื่อก่อนนะราคาก็ลงมาแต่ก็ยังอยู่ที่ราคาหลักพันนะครับผม สำหรับไม้หน่อนะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามา ทำการ ขยายพันธุ์ด้วยการ หั่นชิ้นตานะครับ สำหรับการขยายพันธุ์ของเสน่ห์จันทน์ประกายดาวเนี่ยสามารถทำได้หลายแบบหลายวิธีนะครับ มีทั้งการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดขยายพันธุ์ด้วยหน่อหรือการแยกหน่อแล้วก็การขยายพันธุ์ด้วยการหั่นชิ้นตานะครับ ก็คือหั่นเอา บริเวณที่เป็น เง่านะครับส่วนที่เป็นเง่าของเขานะครับแล้วก็ ตัดออกมานะครับหั่นเป็นชิ้นนะครับ เพื่อที่ทำการให้เขาได้งอกต้นใหม่ขึ้นมานะครับโดยธรรมชาตินะครับผม สำหรับเจ้าเสน่ห์จันทน์ประกายดาวต้นนี้ก็มีอายุ ประมาณ สี่เดือนนะครับต้นนี้เป็นประกายดาว ติดชมพูนะครับผม ต้นนี้ติดชมพูแล้วก็มีใบกลายบ้างนะครับใบมีใบกลายอยู่ใบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นวิธีการหั่นชิ้นตานะครับผม ก็ ทาง ผมเนี่ยได้ได้ทำการหั่นไว้แล้วนะครับแล้วก็เอานำมา ลงกับวัสดุปลูกนะครับ สำหรับวัสดุปลูกนะครับที่ ได้ทำการเอามาใช้เนี่ยก็มีส่วนผสมอยู่ หลักๆนะครับก็มีอยู่ประมาณสี่นะครับสี่ สี่วัสดุที่ใช้นะครับก็จะมี หินภูเขาไฟนะครับใช้เป็น เกล็ดขนาดเบอร์สองนะครับผมเป็นเกล็ดเล็กนะครับ หินภูเขาไฟมะพร้าวสับนะครับใบก้ามปูหมัก เพอร์ไลท์นะครับแล้วก็ดินปลูกนิดหน่อยนะครับผม ก็ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ นำ ชิ้นชิ้นตาของประกายดาวนะครับที่เราหั่นไว้แล้วเนี่ยทาปูนแดงนะครับทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับผมให้ปูนแห้งก่อนแล้วก็นำลงมาลง ในวัสดุปลูกนะครับ โดยการนำมาลงที่วัสดุปลูกเนี่ยก็คือ ถ้ามีถ้าเราเห็น เห็นทาง ที่เป็นการงอกของชิ้นตาเนี่ยที่เป็นชิ้นตาเนี่ยให้หงายขึ้นนะครับแล้วก็ โดยการการนำหินภูเขาไฟนะครับมาโรยไว้รอบๆนะครับผม หลังจากที่นำชิ้นตาวางลงในวัสดุปลูกแล้วนะครับ ให้ทำการเอาหินภูเขาไฟนะครับโรยไว้ข้างบนนะครับโดยการวางเนี่ยคือวางไม่ให้จมที่หน้าดินนะครับไม่ให้จมลงไปในดินแล้วก็เอา หินภูเขาไฟเนี่ยโรยข้างบนกบอีกทีนะครับเพื่อรักษาความชื้นนะครับถ้าเราเอาหมักลงไปในดินเลยเนี่ยจะทำให้ชิ้นตาของเขาเนี่ยเกิดการเน่าและเป็นเชื้อรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องบัวบุญฟาร์มกด Subscribe กด See First เพื่อเปิดการมองเห็นเพื่อจะ ไม่ได้พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับจากทางช่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณครับ